วิดีโอใช่ไหมครับ
อยู่ครับ
สวัสดีครับสวิมวันออนไลน์ครับ วันนี้อยู่กับช่องชินโจมอเตอร์คอร์สครับ ก็ วันนี้อยู่ที่สนาม CRC บางน้ำเปรี้ยวนะครับ เป็นวันเสาร์ก่อนที่จะไปแข่งขันที่ขนอมกันในสัปดาห์หน้านะครับ เป็นการเตรียมตัว เป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้ว วันนี้ก็เอารถคัน 210 มาซ้อมนะครับ แล้วก็มีน้องโมเดล มีชินโจมา คาดว่าจะมีพี่ๆสมาชิก ตามมาอีก วันนี้สภาพสนามโอเคครับ หลังจากที่มีฝนตกลงมานะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็มีการได้ซ้อมเองด้วย แล้วก็ฝึกทักษะให้น้องสอนเหลี่ยมสอนลายนะครับ วันนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้สอนเพิ่มเติมนิดหน่อย เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ กับ 210 ทั้งคู่ น้องขี่ CR ผมขี่ YZ นะครับ ติดตามกัน Let's go
วันนี้ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สก็ขอขอบคุณนะครับ เสี่ยแทนจัดให้ครับ เอารถมาให้ชินโจซ้อมครับ เป็นรถ Honda 250 ปี 2022 ครับ วันนี้เสี่ยแทนไปสนาม ลุงเว้นครับ ผู้ช่วยเว้นครับ เอารถมาทิ้งไว้ให้น้องชินโจครับ ขอบคุณเสี่ยแทนจัดให้ครับ วันนี้เดี๋ยวเจอกัน3คันครับ รอนิดนึงครับพี่โบ๊ทครับรอนิดนึง พี่โมเดลครับรอชินโจนิดนึงครับพี่โบ๊ทได้ไปแล้วนิดนึงครับวันนี้
เดี๋ยวผมมาลองรถครับ
ครับเดี๋ยวดูวันนี้ว่าชินโจจะ ดูพี่โบ๊ทจะสอนลายชินโจแบบไหนครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาท่านผู้ชมเห็นแล้วว่า เนี่ยที่ พี่โบ๊ทสอนลายแทงซึ่งชินโจยังมีจุดอ่อนอีกเยอะ นะครับแต่วันนี้ก็ เดี๋ยวจะให้พี่โมเดล ช่วยตีคู่ด้วยครับคือถือว่า ขับขี่ดีวันดีคืนครับพี่โมเดลครับ
ชมเยอะ
ครับ นี่ครับ ครับ ท่านผู้ชม ครับวันนี้ฝากน้อง ดูให้น้องชินโจด้วยครับ
ได้
ครับ โอเคครับ เดี๋ยว เติมน้ำมันฉีดโซ่ยังเวียด ฉีดโซ่ นี่ครับก่อนขับก็ต้องมีการฉีดโซ่
ผลิตภัณฑ์โมโตเล็กครับใช้งานดีมากครับ
ครับโมเตอร์เลยครับดีมากครับ นี่ครับ
เดี๋ยวพอแล้วครับ
ฉีดให้อาจารย์เยอะๆครับ
ครับ
เพราะอาจารย์จะต้องหล่อลื่นเยอะๆ
เราไม่ต้องไปจีดจานเบรกนะครับ
โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ ต้องฉีด ทุกครั้งครับก่อนขับ หลังขับโซ่นี่ถือว่าสำคัญมากเอ้าเดี๋ยวผมยก ให้ครับ โอเคครับ โอเคเดี๋ยวไป ขอบคุณพี่แอดขอบคุณครับสวัสดีครับ